วันนี้เรามาดู ฮอนด้า ซีวิค นะครับ เลื่อนเดินหน้าถอยหลัง นะครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียงที่มันดังนะครับ อาการยอดฮิตของ Civic รุ่นนี้เลยนะครับ
มาต่อกันเรื่องนี้อาจารย์ มันมีเรื่องของคำว่า เอ๊ะ
ตัวนี้มีแอร์แบ็กนะครับ
น้ำหนัก โยโย่ เราจะลดน้ำหนักแบบไหนเราจะเพิ่ม
เวลาถอดใช้ความระมัดระวังนะครับ
เนื้อแบบไหน
ไม่อย่างนั้นก็คือ ไฟหน้าปัดจะโชว์นะครับ
มี ข้อมูลนี้มาฝากจากโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะโดย PPTV ออนไลน์หลายคน 80% นะอาจารย์ที่เกิดโควิด ก็ในไอ้ทำยังไงอะ น้ำหนักแล้วอะในช่วงที่เราลดเราคุมได้ แต่พอ มันโยโย่มันกลับขึ้นมานะคะคุณผู้ฟังคือบางทีมัน ลดแล้วมันไม่ ประสบความสำเร็จ พอแล้วไง ในข้อมูลนะคะว่า
เรียบร้อยครับ